สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งสำหรับเกม Kerbal Space Program นะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนการ Rendezvous นะครับ หรือการนำยานไปเจอกันในอวกาศนะครับ ครับ คลิปนี้นะครับผมก็ได้สร้าง สถานีอวกาศไว้ข้างบนวงโคจรไว้เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะสร้างยาน ที่จะไปเชื่อมต่อกันนะครับ ผมใช้ เอ็ม เค หนึ่ง Command Pod ครับ จากนั้นเหมือนเดิมนะครับใช้ Heat Shield นะครับ เผื่อ อกลับมาโลกด้วยครับ จากนั้นผมติด Decoupler นะครับ จากนั้นผม เชื้อเพลิงเหลวนะครับ เอฟ แอล ที สี่ร้อย อ้อ นิดหนึ่งการ Rendezvous แล้วเราจะต้องไป docking ดังนั้นจะต้องใช้ monopropellant นะครับ นี่ครับ อันเล็ก ก็คือเป็น ใช้สำหรับ อาร์ ซี เอส Thruster นะครับ แล้วก็ใช้เครื่องยนต์สำหรับ ในอวกาศนะครับ ตัวนี้ แอล วี เก้าศูนย์เก้า นะครับ แล้วก็อย่าลืมติด อาร์ ซี เอส Thruster นะครับ วิธีติดนะครับก็คือติดสี่ด้านนะครับ ผมกด X นะครับ ให้เป็นสี่ด้านอย่างนี้ แล้วก็ กดปุ่มปุ่มนี้นะครับ Center of Mass นะครับ ก็คือพยายามให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ ก็ติดไปอย่างนี้ โอเค ผมปิด Center of Mass ออกไปนะครับ ส่วนด้านบนก็อย่าลืม ใส่ Docking Port เข้าไปด้วยนะครับ Docking Port อ่าตัวนี้ Cam O Tron Docking Port Junior นะครับ อ่า อ่าผมกดปุ่ม X นะฮะเอาอันเดียวก็พอนะครับ โอเค กลางหน่อย ไม่สวยเลย อืม ไม่สวยครับ ผม ใส่ อ่ะ ผมไปดูไปได้ ตัวนี้เป็น ตัวควบคุม ระยะไกลนะครับ ก็คือ ถ้าเราไม่มีนักบินไปเราก็สามารถควบคุมยานได้นะครับ โอเค ใส่บนนี้น่าจะสวยกว่านะครับ แล้วก็อาจจะใส่แบตเตอรี่เข้าไป แบตเตอรี่ อยู่ไหนนะ อ่ะ อยู่นี่เอง ก็ใส่ไปสักสองอันก็ได้ แล้วก็อาจจะติดแผงโซลาร์เซลล์อันใหญ่ตรงนี้นะครับ หรือถ้าจะประหยัดตังค์ก็ใช้แผงโซลาร์เซลล์อันนี้ก็ได้นะครับ ผมเอามาติดตรงนี้เลย ก็ติดมันให้รอบเลย ก็ใช้พื้นที่พื้นที่อย่างประหยัดนะครับ โอเค ต่อไปเราสร้างจรวดท่อนย่างท่อนล่างนะครับ ผมก็ติด decoupler ก่อนนะครับ จากนั้นผมติดถังเชื้อเพลิงเหลวอ่ะ อันนี้นะครับ ติดไปสักสองอัน แล้วก็ใส่เครื่องยนต์ เอา ที สี่สิบห้า นะครับ แอล วี ที สี่สิบห้า จากนั้นผมติด อ่า Hydraulic Detachment Manifold นะครับ ติดไปสักสี่อันครับ ครั้งนี้เราจะใช้เชื้อเพลิงในอวกาศเยอะหน่อย ก็ อ่า ครั้งนี้ไม่ใช้เชื้อเพลิงแข็งนะครับ ใช้เชื้อเพลิงเหลวนะครับ ถ้าใส่เชื้อเพลิงแข็งเยอะเกินไปมันจะขับยากมากเลยครับ ตอนขึ้นสู่วงโคจร โอเค เพิ่ม Aerodynamic เข้าไปหน่อย อืม อยู่ไหนอ่ะ นี่ Aerodynamic Nose Cone ครับ แล้วก็ใช้ เครื่องยนต์ ที สามสิบ แล้วกัน ตัวนี้ใช้บนโลกแรงครับ จากนั้นผมจะเชื่อมถังเชื้อเพลิงสักหน่อย ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวถ่ายถังเชื้อเพลิงนะครับ ผมก็ถ่ายเข้ามาถังเชื้อเพลิงหลักตรงนี้ คลิกตรงนี้แล้วก็มาติดตรงนี้นะครับ พอใช้ตรงนี้หมดมันตัวกลางก็จะยังเต็มอยู่นะครับ โอเค ติดปีกซะหน่อย ปีก เอาปีกใหญ่หน่อยแล้วกัน สักสี่ปีก โอเค น่าจะไปได้นะอย่างนี้ อ่ะ เรามาลำดับเชื้อเพลิงกันครับ ผมจะเปิดเครื่องยนต์ห้าตัวพร้อมกันเลยนะครับ อ่ะ แล้วก็ดีดเสียอันนี้ทิ้ง พออันกลางหมดก็ดีดตรงนี้ทิ้ง แล้วก็ใช้เชื้อเพลิงหลักตรงนี้ แล้วก็ดีดอันบนทิ้ง อ่ะ อย่าลืมติดร่มชูชีพครับ ร่มชูชีพนะครับ อ่า เป็นร่มอันนี้แล้วกัน เอ็ม เค ทู นะครับ สองอันก็พอ โอเค อ่ะ ลองดู Engineer Report อ่า Electronic Charge not used โอเค ไม่เป็นไร เราไม่ไม่ได้ใช้ จากนั้นก็ลำดับอีกครั้งหนึ่งดู อ่ะ เอาร่มไว้บนสุดนะครับ ลากมานี่ก่อน แต่ผมก็เอาไปไว้บนสุดแบบนี้ครับ เอาไว้ใช้อันสุดท้ายนะครับ อ่ะ อาจจะติด Launch Stability ก็ได้ โอ้สี่อันเลยเหรอ แพง สองอันก็พอ อ่ะ มันไม่ให้ครับ เอาสี่อันก็สี่อัน อ่ะ นี่ยานอะไรเดียอ่า โอ้ย ภาษาไทย Falcon Heavy แล้วกัน <laughs> อ่า ครับ ก็ครั้งนี้ผมจะนำยานขึ้นไปเชื่อมต่อกับสถานีอวกาศที่ผมนำขึ้นไปบนแล้ว ข้างบนแล้วนะครับ ก็สถานีอวกาศผมวางไว้ไม่สูงมากครับ อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น เมตรนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตัวเกมนี้ผมเล่นมาเยอะแล้ว มันก็เลยช้านิดหนึ่ง อ่ะ มาแล้ว อ่ะ ก่อนจะออกตัวนะครับ ผมไปดูก่อนว่ายานเป้าหมายผมอยู่ไหนนะครับ อันนี้ไหม ไม่ใช่ อันนี้ อ่ะ สถานีอวกาศผมตั้งชื่อไว้ว่า แล็บหนึ่งนะครับ มีแล็บปฏิบัติการอยู่ข้างบนนะครับ ผมกด อ่า set as target นะครับ เลือกเป้าหมายไว้นะครับ จากนั้น อ่า ก็อย่าลืมเร่งเวลาให้ ให้ อ่า ยานของเป้าหมายเนี่ยมาทำมุมของเราประมาณนี้ครับ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ องศาครับ แล้วค่อยออกตัวนะครับ ถ้า ถ้าใครยานไม่ยังไม่ได้มุมนี้ก็เร่งเวลาไปก่อน โอเค ผมเปิดตรงนี้ไว้ อ่ะ บังเอิญมัน มันได้ ได้โอกาสพอดีนะครับ ผมกดปุ่ม T นะครับ เพื่อเปิด S ผมกด Z แล้วก็กด Space bar นะครับ ออกตัว อ้าว <laughs> ลืมลำดับให้มาพร้อมกันนะครับ ดีนะไม่พัง โอเค ก็ผมจะเร่งเครื่องไปให้ให้ได้ความสูงสักหมื่นหนึ่งแล้วผมจะเอียงมาทางขวานะ ครับ ก็จรวดสี่อันนอกก็จะหมดแล้วนะครับ โอเค หมื่นหนึ่งแล้วยังไม่หมดอีกเหรอ ให้หมดก่อนละกัน โอเค หมดแล้วผมดีดทิ้งนะครับ แล้วผมก็เอียงมาทางขวานะครับ แล้วก็ผมกด M นะครับ ก็มาดู ก็พยายามให้มันขึ้นมาแตะที่เส้นสีเหลืองนะครับ ผมว่าเอียงยานหน่อยนิดนึง ให้ได้สัก สี่สิบห้า องศา มันก็จะเร่งเครื่องไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ เอียงนิดนึง หกหมื่นหก นะครับ ตรงนี้น่าจะประมาณสักแปดหมื่น ก็รอให้มันขึ้นมาแตะนะครับ โอเค ผมกดปุ่ม X เพื่อหยุดนะครับ แล้วก็ตั้ง Maneuver ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงให้เป็นวงโคจรนะครับ ดึงที่ทิศทางโปรเกรสนะครับ ก็ดึงให้ฝั่งตรงข้ามขึ้นมาสัก เจ็ดหมื่น ครับ โอเค น่าจะได้ แปดหมื่น ก็ไม่เป็นไร ประมาณนี้แหละ เอา เจ็ดหมื่น แล้วผมก็เอียงมาตรงนี้นะครับ ผมต้องเบิร์น สองนาทีสิบแปดวินะครับ หรือครึ่งหนึ่งของมันก็ประมาณ หนึ่งนาทีเก้าวินะครับ โอเค ผมก็เอียงมารออย่างนี้ สิบเอ็ด สิบเก้า นะครับ ผมเบิร์นแล้ว ก็ทำความเร็วให้ได้สัก สองพันหนึ่ง เมตรต่อวินาทีนะครับ สำหรับใครที่ ติดแผงโซลาร์เซลล์แบบ แบบที่มันกางได้นะครับ ก็กดกางเมื่อได้ความสูงสัก เจ็ดหมื่น นะครับ แต่อันนี้ผมติดมาแบบไม่ต้องการนะครับ ก็ดีเหมือนกันก็คือการลืมนะครับ ตอนนี้เราก็เน้นทำวงโคจรก่อน ก็ เชื้อเพลิงเหลวท่อนนี้ก็จะหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ใกล้เสร็จพอดี โอเคหมดแล้วครับผมดีดนะครับแล้วก็ใช้อันต่อไป ความเร็ว สองพัน แล้วครับใกล้แล้ว ก็ผมกด M นะครับมาตรงนี้ รอมันขึ้นมา เจ็ดหมื่น ครับ สามหมื่น อ่ะ เจ็ดหมื่น โอเคเรียบร้อย โอเคที่เหลือก็แค่ทำการ Rendezvous นะครับ วิธีการทำนะครับอันนี้ยานเรานะครับ อันนี้ยานเป้าหมายนะครับตอนนี้ เรายานเราอยู่ ด้านหน้ายานเป้าหมายนะครับ ดังนั้น เราเราจะต้อง ทำวงโคจรของเราให้ใหญ่กว่านะครับเพื่อ ให้เรา ใช้เวลาเดินทางมากกว่านะครับ มันจะได้มาเจอกันพอดีนะครับ ผมก็ตั้ง ตั้งเมนูว่านอกเพื่อหนวดนะครับไซส์สักตรงนี้แล้วกันประมาณหนึ่งนาที แล้วก็เพิ่มความสูงแล้วก็ก็ดู มันอาจจะมีไอแบบนี้สีเหลืองหรือสีม่วงเนี่ยครับ ถ้ามาเราก็ดึง ดึงไปเรื่อยจนใกล้ อ่า สัก น้อยกว่าห้ากิโลเมตรนะครับ โอเค แต่ถ้าใครยานมาอยู่ด้านหลังเนี่ย อาจจะต้อง ลดวงโคจรนะครับแต่ต้องระวังไม่ให้น้อยกว่า เจ็ดหมื่น โอเคตอนนี้ก็เกือบได้นะครับ ก็เห็นว่า separation สองจุดเก้า เมตรนะครับ ผมเอาชอบใกล้ๆนะครับ อ้าว ไม่ได้นะครับ โอเค โอเค หนึ่งจุดเก้า นะครับ น่าจะใกล้สุดแล้วมั้ง ไม่แน่ใจ โอเค อาจจะได้เท่านี้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ปรับระนาบนะครับ ก็ burn ไปเท่านี้ก่อน burn สิบสี่จุดห้า นะครับ นิดเดียว ตอนนี้เราก็ใกล้ node แล้ว อาจจะกด shift เบาๆนะครับ ให้มัน ลดลงมา ก็ลดมาปุ๊บจุด อ่า ได้เท่าไหร่ ห่างกัน หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตร ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ที่ ที่เหลือก็ปรับระนาบการโคจรนะครับ ก็ปรับที่ ascending node หรือ descending node นะครับ ตอนนี้ยานใกล้กับ ascending node นะครับ ผมก็ ตั้ง maneuver node ตรงนี้นะครับ ascending node ก็ผมจะก็จะดึง anti normal นะครับ ก็ลดให้มันเป็นศูนย์นะครับ อ่า เป็นศูนย์ จากนั้นมันก็จะบอกว่าเราควรจะ burn ในทิศทางไหนนะครับ แล้วก็ burn เท่าไหร่นะครับ โอเค ประมาณนี้ อ่า จากนั้นผมจะเร่งเวลาไปนะครับ ผมก็คลิกแล้วก็ warp to the maneuver node นะครับ ครับ ก็ทุกครั้งก็ต้องปรับระนาบการโคจรให้มันเท่ากันนะครับ ไม่งั้น มันมีโอกาสที่จะเจอกันน้อยมากครับ โอเค ผมจะเร่งเวลาไปสักทีสัก ลบยี่สิบแล้วกัน แล้วผมค่อยเร่งเครื่องเบาๆ โดยใช้ปุ่มชิปนะ อ่ะ เกินไปนิดนึงไม่เป็นไร ก็จะเห็นว่า อ่า ระนาบการเอียงโดยเปรียบเทียบเนี่ยเป็นศูนย์นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อ่ะ แล้วจุดที่เราตั้งไว้ตอนแรกเป็นไง ห่าง สาม กิโลเมตรนะครับ ห่าง สองจุดห้า กิโลเมตรนะครับ ก็ ขยับไปนิดนึง ก็ไม่เป็นไร อ่ะ ผมลองตั้งตรงนี้ดูซิว่ามันจะ ขยับให้มันใกล้กว่าเดิมได้ไหม ผมลองโปรเกรสดูนิดนึง สองจุดหนึ่ง กิโลเมตรหรอ หมไม่ได้เลย หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร อาจจะต้องใช้ตัวอื่นขยับดูนะครับว่า ห้า หนึ่งจุดศูนย์จุดเก้า นะครับ ก็ดีที่สุดก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ ใกล้สุดๆ แต่ว่าได้สัก ศูนย์จุดห้า ก็พอแล้วครับ ศูนย์จุดสอง ได้อีกไหม หนึ่งจุดศูนย์ เลยไม่ได้ อันนี้แหละ ศูนย์จุดสอง แล้วกัน ผมก็จะเบิร์นอีกครั้งหนึ่ง เร่งเวลาไปนิดนึง อ่ะผม burn เบาๆนะครับ อ่าถ้ามันใกล้ๆแบบนี้นะครับ น้อยกว่า หนึ่ง เมตรต่อวินาที อาจจะใช้ อาร์ ซี เอส Thruster นะครับ กด R นะครับ แล้วใช้ปุ่ม H นะครับ เพื่อเร่งเครื่องไปข้างหน้านะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ มันจะขยับเบาๆ อ่ะ ได้ไหม ศูนย์จุดสอง ใช้ได้เลย ที่เหลือก็เร่งเวลาให้ ยานมันเข้าใกล้กันนะครับ ผมก็จะหันยานเข้าหาโลกอย่างนี้นะครับ แล้วก็มองว่าไอ้ยานเป้าหมายเนี่ยมัน เข้าใกล้หรือเปล่า ผมก็เร่งเวลาไปนะครับ พอสักใกล้กันสัก สอง กิโลเมตร ผมจะลดความเร็วนะครับ อย่าลืมตั้งตรงนี้เป็น target ด้วยนะครับ ก็คลิกไป ให้เป็น target มันก็จะบอกความเร็วโดยเปรียบเทียบนะครับ เอออ่ะ เจอแล้ว ครับ โอเค ห้า กิโลเมตรนะครับ ผมก็เร่งเวลาไป สัก สอง กิโลเมตรนะครับ สอง กิโลเมตรก็ควรจะมี ความเร็วต่างกันสัก ยี่สิบ เมตรต่อวินาทีนะครับ วิธีก็คือ หันไปทาง อ้าว คอมค้าง หันไปทาง retrograde นะครับ ตรงนี้เราจะต้องการให้ไอ้ retrograde ตรงนี้มาตรงกับไอ้สีชมพูสามขีดนี้นะครับ ก็ เวลาเรา burn เนี่ยมันจะผลักผลักไป โอเค สอง กิโลเมตรแล้วผม burn แล้วนะ ก็คอยผลักให้มันอยู่ตรงกลางสีชมพูครับ โอเคใช้ได้ อ่ะ ผมจะเร่งเวลาไปสัก หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ลดความเร็วอีกครั้ง โอเค ผมก็ลดความเร็วอีกครั้งนะครับ อันนี้ก็เบาๆหน่อย อาจจะเปิดเครื่องเบาๆนะครับ ก็ที่หนึ่งกิโลเมตรก็จะเหลือควรเหลือสักสิบเมตรต่อวินาทีนะครับ โอเค ผมจะเร่งไปอีกสักห้าร้อยเมตรนะครับ อ่ะ เกินไปนิดนึง ก็ระวังอย่าให้เกินมากนะ ก็จะลด อันนี้เหลือสามร้อยใช่ไหม ผมก็จะเหลือสักห้าเมตรต่อวินาทีแล้วกัน แล้วค่อย ค่อยผลักไอ้สีเหลืองให้ไปตรงกับสีชมพูด้วย อ่ะ ใกล้แล้วผมมองเห็นสถานีของผมแล้ว ก็เร่งเวลาไป สักที่หนึ่งร้อยเมตรเนี่ยควรจะลดเหลือ สองเมตรต่อวินาทีนะครับ โอเค ผมลดความเร็ว พอสักห้าสิบเมตรเนี่ยเราก็ควร ลดให้เหลือ สองเมตรต่อวินาทีหรือประมาณนั้นนะครับ อ้าว อันนี้จะขยับมาทำไมล่ะ อ่ะ ครับ เท่านี้ก็เป็นการ Rendezvous นะครับ ต่อไปก็ จะเป็นคลิปการ docking นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้กันนะครับ สวัสดีครับ